Case study ชุดที่ สิบเจ็ด พิมพ์รายงานวิเคราะห์ขาย หรืออายุหนี้ลูกหนี้ เลือกมา สอง รายงาน รายงานวิเคราะห์การขายจะอยู่ในหมวดของ Order to Cash นะครับ ซึ่งรายงานแรกที่เราจะลองดึงข้อมูลก็คือ รายงานการ์ดลูกหนี้ครับ เมื่อเข้าไปแล้วโปรแกรมจะให้เราเลือกช่วงเดือนที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นเดือนพฤษภาคมเท่านั้นนะครับ การ Export ข้อมูลเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ หรือ Excel นะครับ จากนั้นกดที่สัญลักษณ์มุมขวาบน จากนั้นให้กด Yes ครับ รอโปรแกรมประมวลผลสักครู่ เมื่อได้รายงานแล้วให้กดตกลงครับ รายงานจะแสดงข้อมูลของลูกหนี้แต่ละราย ยอดขาย รายการรับชำระเงิน และยอดหนี้คงเหลือ ทั้งนี้ในบรรทัดสุดท้ายจะเป็นผลรวมของแต่ละรายการนะครับ รายงานต่อไปที่เราจะลองดึงข้อมูลก็คือ รายงานวิเคราะห์อายุลูกหนี้แยกตามลูกค้าแบบละเอียดครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราจะสามารถกำหนดเดือนที่เราต้องการดึงข้อมูลได้นะครับ ในที่นี้เราเลือกเป็นเดือน ห้าทับสองห้า นะครับ จากนั้นคลิกที่สัญลักษณ์มุมขวาบนเหมือนเดิมเลยครับ เมื่อได้รายงานแล้วให้กดตกลง และนี่ก็เป็นตัวอย่างของการดึงรายงานวิเคราะห์การขายของโปรแกรม Smartbiz สามหกหก นะครับ